ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเดินห้างครับ ผมมาทำคลิปนะครับ เดินศูนย์การค้านะครับ นะครับสำคัญคือต้องใส่แมสนะครับไปทุกที่ต้องใส่แมสนะครับ เพื่อป้องกันตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย บิ๊กซีนี่ผมเคยมาเดินทีหนึ่งแล้วนะครับ คือเป็นคลิปเอ่อ ตามหานางเอกนะครับ คลิปตามหานางเอก แต่ก็ตามหาไม่สำเร็จครับ เดี๋ยวต้องมีต่อ อี พี ต่อไปแน่ครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับ มาคอยตรวจตรานะครับ มาคอยตรวจตราตามศูนย์การค้านะครับ นะครับก็จะ มี Coffee อเมซอนนะครับ มีอยู่ทุกที่ครับ ดังมากครับอเมซอนอุ้ย ไม่ได้โปรโมทนะครับ ไม่ได้โปรโมท ดูครับ ทางห้างก็ทำเป็นกากบาทไปนะครับ กากบาทสีแดงคือว่า เว้นระยะห่างนะครับ เว้นระยะห่าง แล้วก็เป็นโซนเครื่องสำอางนะครับ นี่รู้สึกว่าจะเป็นชั้นสองนะครับ เป็นชั้นผลิตภัณฑ์เสริมความงาม แล้วก็เครื่องสำอาง อาหาร แห้งนะครับ แล้วก็อาหารสดนะครับ จากนั้นก็จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ นี่ อยู่ใกล้ๆนี่ครับเซ็นทรัลเวิลด์เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับไป ไปดูตรงนี้ก่อนครับ จะเป็น อาจจะน่าจะเป็นศูนย์การค้าอีกศูนย์การค้าหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ ผมตั้มพากินพาเที่ยวนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ ราชดำรินะครับ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาเดินห้างครับ ผมมาทำคลิปนะครับ เดินศูนย์การค้านะครับ อ่า ทำคลิปศูนย์การค้าแล้วก็ อาจจะไปที่ เซ็นทรัลเวิลด์แล้วก็ไป นะไปแพลตินัมแล้วก็ พันทิพย์แล้วก็ ประตูน้ำเซ็นเตอร์หรือว่าอินทรานะครับโซนนี้นะครับ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆ ไปกันเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวมีเวลาไม่มากครับ โอเคเราไปกันเลยครับ นะครับสำคัญคือต้องใส่แมสนะครับไปทุกที่ต้องใส่แมสนะครับ เพื่อป้องกันตัวเองนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย จะเดินเข้าบิ๊กซีก่อนนะครับ เข้าบิ๊กซีก็ ไม่มี มีระบบตรวจวัดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยว เราต้องลองขึ้นไปดูครับ โอเคเราไปกันเลย นะครับ ก็จะมี จุดผ่านคัดกรองนะครับ นะครับ มีจุดผ่านคัดกรอง อ๋อ โอเคคัดกรองตรงไหนอ่ะ อ๋อน่าจะตรงนี้ครับ น่าจะใช้วิธีสแกนนะครับสแกนใบหน้านะครับ ครับ โอเค บิ๊กซีนี่ผมเคยมาเดินทีหนึ่งแล้วนะครับ คือเป็นคลิปเอ่อ ตามหานางเอกนะครับคลิปตามหานางเอกแต่ก็ตามหาไม่สำเร็จครับ เดี๋ยวต้องมีต่อ อี พี ต่อไปแน่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมาทำคลิปเดินห้างกันก่อนนะครับ นี่ผมก็อยู่ที่บิ๊กซีนะครับ อ๋อนี่จัดโซนใหม่ครับมีรองเท้ามาขายนะเฮ้ยไม่แพงนะ คู่ละสามร้อยนะครับคู่ละสามร้อย นี่ อาจจะไม่ใช่หนังแท้นะครับอาจจะไม่ใช่หนังแท้ นะครับ อ๋อ อืม โอเคเดี๋ยว ขอถ่ายที่บิ๊กซีนิดนึงก่อนนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่นะครับมาคอยตรวจตรานะครับ มาคอยตรวจตราตามศูนย์การค้านะครับ ครับ มีเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเดินตรวจตรา ตามห้างร้านต่างๆนะครับ เดี๋ยว โอเคบิ๊กซีวันนี้ก็ดูคึกคักหน่อยนะครับ ก็ ไม่ถึงกับคึกคักนะครับแต่ว่าก็มีคนเดินนะครับ ก็ในช่วงสถานการณ์โควิดนะครับช่วงนี้ นะครับ นี่ผมจะทำคลิปเดินห้างไปก่อนนะครับเพราะว่า ตลาดน้ำกลางตลาดน้ำก็ปิดนะครับในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัดนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะ ทำคลิปได้นะครับ แต่อาจจะ มีตลาดน้ำบางตลาดน้ำนะครับที่เปิดอยู่นะครับเดี๋ยวผมก็จะ ไปทำ เอ่อในส่วนที่ตลาดน้ำที่เปิดนะครับ จะไปทำในส่วนนี้นะครับ ส่วนที่ไม่เปิดผมก็ไม่ไปนะครับ นี่ครับบิ๊กซีวันนี้นะครับวันนี้ วันนี้ผมจะทำสัก ห้าศูนย์การค้านะครับ ห้าหกศูนย์การค้านะครับ ศูนย์การค้าก็ประมาณ ยี่สิบกว่านาทีไม่เกินสามสิบนาทีครับ เพราะว่าก็พอมีเวลาอยู่นะครับ ก็โอเค โอเคครับเดี๋ยว จะพาเพื่อนนะครับเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าผมจะมา หาอะไรบางอย่างด้วยครับแล้วก็จะมาทำคลิปส่วนนั้นนะครับ แต่นี่เป็นคลิปเดินห้างเฉยๆครับเป็นคลิปเดินห้างเฉยๆคือว่าจะพาเพื่อนๆนะครับมาเดินชมบรรยากาศบน ห้างนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับเดินขึ้นไปตรง นี้นะครับ จะ มีอะไรอยู่ข้างบนตอนช่วงที่ผมมาช่วงนั้นนะครับ รู้สึกว่าจะ ไม่เปิดนะครับในโซนนี้นะครับ ผมจะมาดูว่าเป็น อะไรนะครับอยู่ข้างบนนี้นะครับ ช็อปบิ๊กซี อะไรเอ่ย โอเคครับ ขึ้นไปนี่มีอะไรอีกครับ ขึ้นไปตรงนี้มีอะไรอีก ฮะ อ๋อจะมาเดิน ดูจะมาเที่ยวห้างนะครับ
ไม่มีพี่ไม่เอาคิดแล้วครับผม
สุดแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ออฟฟิศแล้ว
ไม่มีอะไรละก็จะเป็นบริษัทต่างๆที่อยู่ข้างบนนี้หรือว่ายังไง
ใช่เป็นบิ๊กซีแล้วแต่ว่าเป็นของออฟฟิศแล้ว
อ๋อ อ๋อครับผม
มีแค่สี่ชั้นนะพี่ถ้าเกิดจะเที่ยวข้างล่างมีแค่สี่ชั้น
อ๋อครับผม ขอบคุณมากครับ นะครับก็จะ มี Coffee Amazon นะครับมีอยู่ทุกที่ครับดังมากครับอเมซอนอุ้ย ไม่ได้โปรโมทนะครับไม่ได้โปรโมท ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวไปโปรโมท เดี๋ยวก็ต้องได้ไปลบนะครับต้องลบออกนะครับ เชิญ นะครับผมก็จะไม่ถ่ายแบรนด์ต่างๆนะครับ โอเค ดูครับ ทางห้างก็ทำเป็นกากบาทไว้นะครับกากบาทสีแดงคือว่า เว้นระยะห่างนะครับเว้นระยะห่าง จะให้เว้นระยะห่างนะครับนี่ ก็การจัดการของ ทาง ศูนย์การค้าก็ โอเคครับดีครับ ทางโน้นก็จะเป็นแบบเป็นศูนย์อาหารนะครับ เป็นศูนย์อาหาร ผมจะพาเพื่อนนะครับเดินไปตรงนี้นิดนึงนะครับ ผมไม่เดินไปดีกว่าเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวผมพาเพื่อนนะครับเดิน ลงไปข้างล่างนะครับ นะครับก็จะเป็นโซนอาหารครับ โซนอาหารโซนร้านอาหารนะครับ ตรงนี้นะครับ อืม นะครับ ผมจะไม่ถ่าย แบรนด์ร้านต่างๆนะครับ เพราะว่าอาจจะติดลิขสิทธิ์ก็ได้ครับโอ้ โอ้ ซี เอ็ม เค โอเคเดี๋ยว เราไป ชมข้างล่างกันดีกว่านะครับ ว่า บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ เออ ครับ โอเคครับโซนห้างก็จะอาจจะเป็น โซนเสื้อเออชั้นชั้นล่างนะครับชั้นเจ็ด ชั้นอะไรเนาะ ชั้นที่เท่าไหร่เนาะ นะครับ ชั้นนี้ก็จะมีของใช้นะครับเสื้อผ้า เด็กนะครับมีกระเป๋านะครับ มีอะไรหลายๆอย่างนะครับ อุปกรณ์การเรียนก็มีนะครับ เครื่องเสียงก็มี สองพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ ว้าวนี่ ก็จะเป็น อาจจะเป็นของลดราคานะครับ นี่ นะครับ เป็นโซนเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับโซนนี้นะครับเครื่องซักผ้าซักผ้านะครับ ทีวีนะครับ นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่ขายแบรนด์นะครับไม่ขายแบรนด์ นะครับ ก็มีของใช้หลายอย่างนะครับ มุ้งมึงมีหมดครับ เปเด็กนะครับ ผมก็ไม่อะไรมากนะครับผมก็มาเดินดู ของต่างๆนะครับ แต่จะให้ผมซื้อผมคงยังไม่ซื้อครับ ร้อยเก้าสิบเก้าบาท สี่ นี่ก็เป็น เอ่อเครื่องครัวนะครับ ด้านนี้ นี่
บิ๊กซีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลูกค้าบิ๊กซีราชดำริของเรานะคะ ตอนนี้สินค้าของเราจัดโปรโมชั่นสุดคุ้มเลยนะคะแผนกชุดชั้นในของเรานะคะ
เสื้อผ้าก็มีขายครับ
ร่วมมือร่วมใจมาลดกระหน่ำเลยนะคะ ถึงสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะแผนกชุดชั้นในของเรานะคะ
หรือว่า
หรือว่าจะเป็นวาโก้ซาบีน่า
ชุดชั้นในนะครับ ผมคิดว่าเสื้อผ้านะครับ
บีวีวายวาโก้หรือจะเป็นวันเดอร์ฟูลโอโนโน
โอเคนี่ครับนี่ก็เป็นภาพโดยรวมของบิ๊กซี
กิตนา แอนโทนีของเรานั่นเองนะคะสุดคุ้มเลยวันนี้นะคะ
ราชดำรินะครับ อืม
ชุดชั้นในแผนกชุดชั้นในของเรานะคะเดินเข้าไปแผนกชุดชั้นในของเรานะคะบริเวณชุดชั้นในของเรามีหลากหลายแบรนด์
เดี๋ยวเดินไปชั้น ล่างดีกว่าครับ
ที่คุณชื่นชอบนะคะชอบสไตล์ไหนแบบไหน
ครับ
ลดกระหน่ำเลยนะคะสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะคะแผนกชุดชั้นในของเรานะคะอย่าลืมอย่าพลาดนะคะ
เอ่ อชั้นนี้ผมจะถ่ายให้ดู โดยรวมนะครับ
เดินเข้าไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะแผนกชุดชั้นในของเรานะคะลดกระหน่ำเลยนะคะ
ไม่ใช่เฉพาะชั้นนี้ทุกชั้นครับ นี่ก็จะเป็น
นะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะยังมีสินค้า
ของกินนะครับ เป็นมาม่าเป็นของขนมจุกจิกนะครับ
กาแฟนะคะ three in one ค่ะวันนี้นะคะจาก
นี่ก็จะเป็น
หกสิบสามบาทเหลือเพียงยี่สิบเก้า
นมนะครับเป็นพวกเครื่องดื่ม
บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้านะคะ
นะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่ก็เป็นโซนเครื่องสำอางนะครับนี่รู้สึกว่าจะเป็นชั้นสองนะครับ
ค่ะไม่ใช่กาแฟนะคะเป็นโกโก้ค่ะคุณลูกค้านะคะไปชงดื่มกันร้อนๆได้นะคะในราคาพิเศษค่ะเป็นโกโก้ดัตนะคะ
เป็นชั้นผลิตภัณฑ์เสริมความงามแล้วก็เครื่องสำอาง
three in one ของเราค่ะขนาดหนึ่งร้อยสิบกรัมนะคะจากหกสิบสาม
อาหาร แห้งนะครับแล้วก็อาหารสดนะครับ
บาทคุณลูกค้าสามารถแลกซื้อได้เลยค่ะในราคา
นะครับ
ยี่สิบเก้า บาทนะคะสำหรับมาม่าโอเคค่ะวันนี้นะคะทุกรสเลยนะคะวันนี้แพ็คสี่ของเราค่ะจาก หกสิบ บาทนะคะเหลือเพียงสี่สิบเก้าบาทค่ะถูกมากๆนะคะโดยเฉพาะนะคะยาสีฟันคอนเกตค่ะวันนี้นะคะทุกรสเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโฮเบอร์นะคะดีท็อกหรือว่าเป็นเบนจเวทของเราเองนะคะจาก
เดี๋ยวจะเดินไปดูนะครับ พอดีว่า
เก้าสิบเก้า บาทค่ะสามารถแลกซื้อได้ในราคา หกสิบเก้าบาทค่ะคุณลูกค้านะคะวันนี้ถูกมากๆประหยัดมากๆนะคะประหยัดเงินในกระเป๋าได้ถึงบางชิ้นบางอย่างเกือบสี่ห้าร้อยบาทนะคะวันนี้เชื่อว่าสุดคุ้มแน่นอนคุณลูกค้าช็อปผ่าน
ครับผม นะครับแล้วก็ จะถูกก็ว่า
มินิฮาร์ทของเรานะคะ
ถูกจะ
เอาใจคุณแม่บ้านด้วยนะคะวันนี้สำหรับมาติดทีค่ะ
มันก็ไม่ได้แพงนะครับไอ้พวก แชมพูหรือว่า
ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นนะคะวันนี้จากสี่สิบห้า
ยาสระผมนะครับ
บาทค่ะคุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้เลยนะคะในราคา สามสิบ บาทค่ะคุณลูกค้า
ก็ดูครับว่ามันราคาต่างจาก ที่เซเว่นมากไหมนะครับ
นะคะที่เกี่ยวกับสุขภาพวันนี้แบรนด์ขอ ค่ะวันนี้มาแลกซื้อคุ้มเช่นเดียวกันนะคะตัวนี้
นี่ครับเดี๋ยวเราก็จะ
แกนเฉลี่ยค่ะตัวนี้นะคะเป็นชุดไข่สกัดค่ะ
นี่ครับผมก็พาเพื่อนๆมาดูคร่าวๆนะครับ
เพิ่มนะคะหรือว่า ของช็อกโกแลตค่ะครีมคุกลาวาค่ะวันนี้นะคะแพ็คสิบสองนะคะจากสี่ร้อยสิบเอ็ด
ก็กลัวไม่มีคลิปให้เพื่อนๆ ดูกันนะครับเดี๋ยว
บาทนะคะวันนี้เหลือเพียงสองร้อยแปดสิบแปด
ก็จะ
บาทค่ะวันนี้คุ้มค่ามากๆนะคะเพียงคุณลูกค้า
ทำคลิปเดินห้างอย่างนี้นะครับไปก่อนนะครับ
ช็อปทุกบาททุกสตางค์ผ่านบัตรบิ๊กการ์ดค่ะเอาง่ายๆเลยนะคะแลกซื้อจุดคุ้มนะคะหรือว่าจะเป็นสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกใหม่นั่นเองนะคะวันนี้คุ้มมากๆประหยัดมากๆสำหรับสมาชิกใหม่ค่ะสมัครกันได้เลยฟรีฟรีฟรีนะคะตัวนี้นะคะฟรีเลยค่ะตัวนี้สมัครกันใช้เวลาไม่นานเลยนะคะตัวนี้แค่สามารถคุณลูกค้าสามารถยื่นบัตรประชาชนนะคะภายในสองนาทีคุณลูกค้าสามารถใช้บัตรได้เลยนะคะมาแลกซื้อสินค้าคุ้มกันได้เลยนะคะด้านหน้านี้นะคะแล้วนะคะยังมีสิทธิพิเศษอีกสำหรับคุณลูกค้าที่สมัครของสินค้าใหม่ในวันนี้นะคะคุณลูกค้าสามารถซองนะคะสินค้าเด็ดเลยค่ะมูลค่ารวมสูงสุดคือแปดร้อยบาทค่ะคุ้มมากๆนะคะวันนี้นะคะ
โอเคครับเดี๋ยวไปดูที่ชั้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูที่ชั้นหนึ่ง ลงกันมา นะครับบรรยากาศโดยรวมที่บิ๊กซีนะครับก็ มีผู้คนนะครับมาเดิน ห้างกัน พอประมาณครับ ผมไม่ถือว่าเยอะไม่ถือว่าน้อยนะครับ ก็ เรื่อยๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเที่ยงครับ เป็นช่วงเที่ยงเป็น เกือบเกือบจะบ่ายแล้วนะครับที่ผมมานะครับ ชั้นหนึ่งก็ ไม่มีอะไรมากนะครับก็มีร้านขาย กางเกงนะครับของแบรนด์ต่างๆนะครับแล้วก็ขายเสื้อผ้านะครับ นะครับ แต่ผมจะพยายาม ถ่ายไม่ให้ติดแบรนด์ สินค้าต่างๆนะครับเพราะว่า อาจจะ ไม่ดีต่อตัวเองนะครับ เพราะ เพราะว่ามันอาจจะ เป็นผล เกิดผลเสียต่อช่องนะครับ เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยว ลงไปนี่ก็เป็นชั้นใต้ดินแล้วนะครับ นี่ลงไปนี่ก็เป็นชั้นใต้ดินเดี๋ยวผมจะ ไปด้านหน้านะครับเพื่อจะออกไป ที่ เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ไปเดินที่ใน เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ โอเค โอเคเราไปหน้าห้างกันดีกว่านะครับ ไปหน้าศูนย์การค้าบิ๊กซีกันดีกว่าแล้วก็จะไป เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเซ็นทรัลเวิลด์เสร็จก็จะไปแพลทินัมนะครับ ไปแพลทินัม โอเคเดี๋ยวเราไปหน้าเซ็นทรัลเอ้ยเป็นหน้าบิ๊กซีกันดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะไปที่หน้าบิ๊กซีกันแล้วนะครับ ก็ นี่เป็น อ๋อขอบคุณครับ นะครับก็เจ้าหน้าที่ อ่านี่ก็จะเป็นที่หน้าบิ๊กซีนะครับเป็นที่หน้าบิ๊กซี นี่ จากนั้นก็จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ นี่ อยู่ใกล้ๆนะครับเซ็นทรัลเวิลด์เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนนะครับไป ไปดูตรงนี้ก่อนครับจะเป็น อาจจะน่าจะเป็นศูนย์การค้าอีกศูนย์การค้าหนึ่งนะครับ ที่ ราชดำรินะครับ แล้วก็จะไปแพลทินัมครับตรงนั้นครับแพลทินัม ใกล้ๆกับแกรนด์ไดมอนด์นะครับเป็นโรงแรมใหญ่ใน จุดศูนย์กลางของกทม อีกโรงแรมหนึ่งนะครับ นี่ครับ เดอะมาร์เก็ตนะครับตรงนี้จะเป็นเดอะมาร์เก็ต อาจจะเป็น อืม ผมก็ไม่รู้นะครับตรงนี้จะเป็นศูนย์การค้าอีกศูนย์การค้าหนึ่งหรือเปล่าหรือว่า จะเป็นอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะ ลองถามแม่ค้าขาย ผลไม้ให้ดูนะครับ โทษนะครับอันนี้มันเป็นศูนย์การค้าหรือ
เดอะมาร์เก็ตค่ะ
เป็นศูนย์การค้าเนาะ
ฮะ
เป็นศูนย์การค้านะ
ใช่ค่ะศูนย์การค้า เป็นห้าง ห้างห้าง ห้างอะไรวะห้างคน ห้างญี่ปุ่นค่ะห้าง
อ๋อห้าง แล้วมีเสื้อผ้ามีอะไรขาย
มีเสื้อผ้ามีของกิน ก็เดินเข้าไปดูมีไหม
อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ
มีน้ำมีร้านขายน้ำ
มี ร้านอาหารต่างๆอ๋อ
มีร้านอาหาร
ครับผมขอบคุณมากครับครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเพื่อนนะครับเดินเข้าไปดูนะครับ ผมจะเดินขึ้นไปตรงสกายวอล์กนี่นะครับแล้วก็เดินเข้าห้างเลยนะครับ เดินเข้าศูนย์การค้าเลย นะครับ